โอเค มาอยู่กับ GornnerStickman อีกครั้งนะครับ จะมาสอนทำ madness combat ตอนที่2 ไม่รู้ผมจะสอนทำไม ก็จะมาสอนการยิงปืนนั่นแหละ ประมาณเนี้ย Copy Character Paste Character ได้ละ Copy Weapon ด้วย เพราะอย่างไงวันนี้ก็ต้องสอนการยิงปืนให้madness combat อะ
มีอะไรติดขนนายอยู่นะเจ้าสมอง
โอเค วันนี้จะใช้3ไฟล์อะเอ้ย3แฟ้มประมาณมั้ง <laughs> โอ้ย ช่างเถอะ อ่ะ Copy อ่ะ Paste เอา Paste ก็ Paste
จัดการเองนะ
Character ก็ตามเคยละ Extra Folder แบบนี้มันง่ายกว่า เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เอา L3T ดีกว่า Body Head ก็ปล่อย Miss ก็ Fitting ที่ผมรู้กันเงี้ยละโอเค มาขยายนะ อ่ะ นี่ไง แค่นี้พอละ เดี๋ยว layer 2ลืมไม่ได้ ฮะ แล้วก็ต่อ ขนาดไหนวะ แค่นี้แหละ อ่ะ งั้นก็ได้ละ เดี๋ยว อันนี้หัวมัน layer 3ก็ใช้ตัวละ ไอ้ right right ไม่ได้แปลว่าชอบนะ right ที่เป็นตัว R ก็แปลว่าขวาละ RIGHT นั่นแหละ right layer 4ก็หัวละ Head right เหรอ อ่ะ นี่ไง แต่ว่า ถ้าจะใช้พวกปืนพวกอาวุธอะไรอะ ต้องเอาปืนวางไว้ก่อนมือ
อยู่นี่แหละ
ผมจะให้ใช้ไรเฟิลดีกว่า
เราต้องเตรียมพร้อมรับมือมัน
อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมไรเฟิลแต่ละชนิดที่ผมเห็นมันไม่มีแม็ก
โอเค
ก็ทีมงานอะ ที่ผมสงสัยว่า ผมเพิ่งรู้ว่า ไอ้ ปืนพวกไรเฟิลพวกปืนกล ลูกซองมีแม็กนะ เดี๋ยว shotgun อยู่ไหนวะ shotgun นี่ไง shotgun extra folder ลูกซองไหนวะนี่ไงลูกซองเนี่ย ฮอกสลิม automatic อะไรโอ้ช่างเหอะ ทดลอง M4 ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน layer ก่อน layer ก่อน ลืมไม่ได้ ลืมไปชิบหายทั้งบ้านเอ้ย ช่างเหอะ ขนาดนี้แหละ เนี่ย ไหนดีวะ โอ้ ช่างเหอะ layer 6ก็ใช้แม็กอะคลิปอะ นี่ไง ก็คือแม็กที่จะใช้อะ อย่าสงสัยว่าพวกกระสุนนี้คืออะไรอะ มันเป็น กระสุนของ P90 อะ เนี่ยหน้าตาเนี่ยนี่ไงที่มันหายอะ เมื่อเปรียบเทียบกับ3เอาไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน คลิปนี้ก็ต้องใช้ไม่ใช่คลิปนะคลิปที่แปลว่าแม็กอะ <laughs> นี่อย่างนี้ โอเคมันต้องแบบนี้ แต่ที่ผมสงสัยว่าทำไมใส่แม็ก มันเป็นแบบนี้ ต้องย้าย layer นี่มันต้องแบบนี้ อ่ะต่อไปนะ ถ้าใช้มือของคนธรรมดามันไม่เหมือนทหารจริงๆอะ ให้นำมาใช้มือแฮงไอแฮงดีกว่า มือแฮงมันเนี้ยมันเท่อะประมาณนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมือ อันอ๋อมือติดเลือด ใช้มือเนี้ยแหละเอ้ยเดี๋ยวก่อน เพิ่ม layer ก่อนลืม ถ้าลืมนี่ ผิดพลาดชัวร์ มันก็จะ มันจะผิดพลาดตรงที่ว่า มือมันไม่ได้จับไรเฟิลนะประมาณนั่นแหละ อ่ะหรือมือมันจับไรเฟิลผิดข้าง อ่ะนี่นะ จับตรงนี้ นั่นแหละ ต่อไปก็ layer 8ซึ่ง ไอ้เจ้า Madness Combat ตอนที่ถือปืนอะ ต้องใช้ layer 8 layer ประมาณเนี้ยมั่ง เออ8 layer ละถูกละ เฮ้ย9 layer 9 layer ลืม มือนี้มันก็เหมือนคล้ายจับข้างไหนสักแห่ง อ่ะ นี่ไง ได้ละ แต่นอนไปเถอะ อย่าเพิ่ง
ดูจะดู
โอเค ก็ได้ก็ได้ อ่ะ มันก็จะได้แบบเนี้ย layer 9เพื่ออะไร ก็ไว้ทีหลังแล้วกัน โอเค
คนที่ทำพี่ชายผมนะครับ
เอ้ย ไอตัวแสบ โห น้องชายตัวแสบ เอ้ย ช่างเหอะ ไม่สำคัญหรอก งั้นก็ทำต่อละ ก็ insert keyframe เช่นเดิม อ่ะ มันก็จะได้แบบเนี้ย หมุนไปแบบเนี้ย ก็เพื่ออะไรนั่นแหละ ถ้าทำตามก็รู้เองละ อ่ะ ไม่รู้ถูกก็เปล่านะที่ผมทำอะ แค่ทำง่ายๆประมาณนั้น <laughs> ช่างเหอะ อ่ะ แค่นี้ก็พอละ ส่วน layer 9นี่ก็ โอ้ จำเน็ตเนี่ยว่า if อะ if นี่ไง if เหลืออะไรก็ช่างอะ เรียงไม่ถึง นี่คือการแฟต
แต่ไม่ฟ้อนปืนเนี้ย
นี่คือการแฟตนะ extra folder อ๋อ ที่เห็นสีขาวนี้ อย่าไปส่ง ที่เห็นสีขาวนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันคืออะไร ก็คือปล่อยไฟล์ในนี้เลย เพราะว่านี้มันสีแดง นี่ไง เห็นไหมเนี่ยนั่นน่ะ ปล่อยปืนอะ มันถ้ากดตรงนี้มันแปลว่าเล่นอะ มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยนั่นน่ะ อย่างเงี้ย นี่ไง อ่ะ เกียร์ โอ้ มันไม่เข้าท่าฮะ เดี๋ยวลบก่อน ถ้าเป็น layer 9นะ ย้ายข้างล่างดีกว่า เพราะยังไงอะ layer 9ผมคิดว่า ทำพื้นหลังอะ พื้นหลังที่ใช้ที่ทำอะ เป็นสีเทานะ เพราะคนทำ Madness Combat ก็ใช้สีเทาแหละ ไม่รู้ทำไม อ่ะ งี้พอ นี่ไง ถ้าพื้นหลัง เอ้ย พื้นหลังสีเทาอะ มันจะนิ่งกว่า insert keyframe นี่แหละ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะ ขออภัยด้วย ที่ลืมเพิ่มพื้นหลังอะ พื้นหลังของ Madness Combat อาจจะเป็นสีเทา เพิ่ม layer อีกหน่อย เฮ้ย layer 10 ไม่ใช่นี้ นะ layer 10 นะ ถ้า layer 10 กันแฟต อย่างเงี้ย อ่ะสงสัยว่าทำไมมันอย่างนี้ ต้องกด test อะถ้าใครยังไม่รู้ว่าไอ้กดปุ่มที่ part ที่1อะ ให้กดเนี้ย test movie หรือ test scene นะกดช่างเถอะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะผิดพลาดผิดพลาดลืมบางอย่าง อันนี้ถูกละแต่ที่พลาดบางหนึ่งบางอย่าง บางหนึ่งก็คือแม็กมันไม่หมุนผมลืมหมุนแม็ก magazine นี่ไง อ่ะเรียบร้อย Control Enter มันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยนะปัง อ่ะงั้นผมขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตาม GornnerStickman จาก YouTube นะครับ สวัสดีครับจุ๊ก